ทุกคนถนนสุดบรรทัดฮะ ที่เราไปทานไปไปหอบข้าวมันไก่มากินที่โรงแรม Queen Place นี่คือถนนสุดบรรทัดซอยสิบห้าไปเรื่อยๆๆๆเลียบคลองชลประทานก็จะไป ถนนสถานีรถไฟได้เรากลับหลังหันตรงนี้มาเดินกลับ Queen Place ทุกคนเห็นเขาเล็กๆนะฮะซึ่งถนนข้างหน้าที่ตัดกับถนนสุดบรรทัดเนี่ยเป็นถนนมิตรภาพซึ่งถ้าเกิดไปทางซ้ายนะฮะทางซ้ายตรงเนี้ยซ้าย ก็จะไปโรบินสันแต่ถ้าไปขวาก็จะไป โลตัสนะฮะวัดเชิงเขาประมาณนั้นเลยนะฮะโอ้น่าไปวัดเชิงเขามากเลยทุกคนจาก Queen Place ไปวัดเชิงเขาวัดหลวงพ่อรวยอ่ะทุกคน นะฮะเป็นวัดที่ทุกคนเคยได้ยินชื่อวัดที่ตะโกใช่ไหมฮะวัดท่าตะโกหรือตะโกที่จังหวัดอยุธยาหลวงพ่อรวยดังมากศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ท่านก็บารมีท่านมาถึงที่นี่เลยสร้างวัดนะฮะ ที่จังหวัดสระบุรีอย่างที่บอกนะฮะวัดสระบุรีเราก็จะได้ยินแต่ชื่อพระพุทธบาทสระบุรีราชวรมหาวิหารใช่ไหมฮะแล้วก็ที่วันนี้เมื่อวานสิเนาะเราไปวัดมาก็เป็นวัดที่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตเป็นเวลาหนึ่งเดือนในสมัยประวัติศาสตร์นะฮะที่พระเจ้ากรุงธนบุรีอ่ะนะฮะไปตามเอาคืนพระแก้วมรกตกลับมาจากลาวเพื่อมาเป็นของไทยนะฮะก็มาประดิษฐานที่จังหวัดสระบุรีที่วัดปากเพรียวแห่งนี้ ซึ่งไม่ไกลนะฮะไปทางนี้ฮะได้เหมือนกัน หาไม่ไกลปักหมุดไปก็คือวัดศรีบุรีรัตนารามสวยมากมีวัดเอ่อมีโบสถ์นะฮะโบสถ์สำเภา นะฮะเป็นโบสถ์รูปเหมือนกับเป็นเรือนะฮะสวยงามมากทุกคนแล้วก็ ช่วงนี้สระบุรีก็มีฝนเหมือนกับทุกภาคอะนะฮะเป็นหน้าฝนหน่อยๆฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ มีโอกาสก็จะกลับมาสระบุรีใหม่เรามีเวลานอนอีกหนึ่งคืนจะไปงานที่ศาลากลางแห่งใหม่เขาบอกว่าสวยมากบรรยากาศดีอยู่นะฮะแต่ยังไม่ได้ไปเลยเดี๋ยวปักหมุดไปแต่ที่แน่ๆคือเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวมันไก่ร้อนๆที่ห้อง Queen Place ดีกว่าปักหลักทำหลักสูตรสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ค่อยออกไปไหนตอนไหนอีกนะฮะอาจจะเก็บอะไรมาฝากอย่าลืมนะครับทริปหน้าเดือนหน้าสิเนาะจะไป เกาะกระดานจังหวัดตรังที่ดังมากเขาบอกว่าสวยที่สุดในโลกเลย นะฮะตุลาคมไปแน่นอนหรืออาจจะดูเวลาอีกทีหนึ่งก็คือ ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาเนี่ยมรสุมหายไปแล้วเพราะว่าเข้าสู่ฤดู high season เขาก็ ยินดีที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็โอกาสดีที่เขา ชวนให้ไปรีสอร์ทของเขาแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ตราดนะฮะหาดบานชื่นย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะลืมเพราะบางคนบอกว่าแหมไปแต่สระบุรีไปแต่เชียงใหม่ไม่ไปทะเลบ้างประมาณนี้อีสานก็ยังไม่มีโอกาสไปทุกคน เดี๋ยวจะไปหนองคายเพราะว่าสวยมากมีวัดสวยๆเยอะนะฮะนั่งรถไฟไปทุกคน ใครที่มาสระบุรีนอกเหนือจากจะไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อย มวกเหล็กแก่งคอยนะฮะก็มีน้ำตกเจ็ดคดน้ำตกเขาสามหลั่นเยอะหาวัดก็อย่างที่บอกว่าวัดพระพุทธบาทสระบุรีก็อำเภอห่างจากตัวเมืองก็ไม่ไกลมากทุกคนพระพุทธฉาย นี่นาฬิกาหอนี่สวยมากทุกคน นะฮะแล้วก็ไปฟาร์มโคนมสิ ฟาร์มโคนมของไทยเดนมาร์กแห่งแรกของประเทศก็อยู่ที่อำเภอมวกเหล็ก นะฮะเขาบอกว่านมที่นี่มีคุณภาพสูงเพราะว่ากินหญ้าหญ้าของสระบุรีเขาจะแบบมีความ อะไรอ่ะ เอ่อ บำรุงอ่ะให้กับนมวัว นมวัวนมเนาะ มีเอ่อเนื้อที่นุ่มนะฮะทุกคนก็เลยนมดีกะหรี่ดังครับมีสมญานาม นมดีกะหรี่ดังนี่ฮะทางถนนมิตรภาพเลี้ยวซ้ายตัดกับถนนสุดบรรทัด เลี้ยวซ้ายก็ไปแก่งคอยนครราชสีมาจริงๆอยากไปศูนย์อนุรักษ์ศูนย์ ช้างอะฮะที่ ที่เรียกว่าศูนย์ช้างทองคำซึ่งไปทางแก่งคอยประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะฮะยังไม่มีเวลาไปแสดงให้เห็นว่าเดี๋ยวต้องมาอีกนะฮะคราวหน้าทริปหน้าเราอาจจะออกไปนอกเมืองบ้างไปดูน้ำตกบ้างนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนี่เฉพาะอยู่ในเมืองนะอยู่มาสามคืนนะทุกคนรู้สึกเวลาหมดไปไวมากเพราะว่าเราต้องเนี่ยฮะเดี๋ยวจะลบ memory ถ่ายโพสอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ทำงานทำหลักสูตรคือมันมีบางอย่างที่เราต้องทำไปพร้อมๆกันนั่งอยู่ในโรงแรมชื่นชมอิ่มเอมอยู่กับเอ่อห้องพักสบายๆอย่าง Queen Place เราก็ไม่อยากไปไหนอะทุกคนเพราะห้องสบายมากบริการดีมากทุกคนอยู่ตรงนี้เอง Queen Place ข้ามสะพานลอยไป นะฮะก็จะอยู่ติดกับปั๊ม พี ที ที นะฮะนี่คือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะฮะ นี่คือสิ้นสุดถนนสุดบรรทัดตรงนี้ฮะทุกคน มาทางนี้แต่ถ้าไปด้านหลังที่เราเดินตรงไปเมื่อกี้ไปข้าวมันไก่ลุงสุขตรงไปนู่นก็จะเป็นตัดกับถนนพหลโยธินทุกคน ถนนพหลโยธินพหลโยธินตรงนั้นก็เลี้ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยทางเข้าโรงพยาบาลสระบุรีก็จะเป็นร้านแกงใต้ที่อร่อยที่สุดในสามโลกเหมือนกันอร่อยจริงๆค่ะทุกคนนี่ไม่ใช่อวยนะครับเพราะไปกินมาแล้วจริงๆเป็นร้านชื่อว่าร้านข้าวแกงปักใต้อยู่ตรงข้ามกับ วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีทุกคนนี่ฮะเรากำลังข้ามสะพานลอยไปโรงแรมนะฮะ Queen Place ถ้าตรงไปเนี่ยฮะตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นโรบินสันแล้วก็เห็นว่าไปศาลากลางแห่งใหม่ได้นะฮะวันนี้เรายังไม่ไปวันนี้เราจะไปจะได้รู้ว่าไปได้จริงไหมเห็นเขาบอกว่าไปได้ตรงนี้ นะฮะทางไปแก่งคอยทางไปโคราชเนี่ยเส้นทางนี้เลยอ่ะขึ้นสิเราจะเลี้ยวไปทางนี้ จะเดิน ไปข้างล่างลืมเลยว่าต้องเดินขึ้นทุกคน นี่ฮะปั๊มปตทเห็นไหมฮะคือโรงแรมจะอยู่ตรงนั้น ตรงนี้เป็นถนนเทศบาลหก พระเทศบาลสี่นู่นร้านอาหารยวนที่เราไปวันก่อน ที่นี่ถนนเทศบาลเขาจะไม่เรียงกันแบบ หนึ่งสองสามหรือว่าหนึ่งสามห้าหรือว่าสองสี่หก เขาจะแบบเทศบาลหกอยู่ตรงนี้ เทศบาลสามจะอยู่แถววัดเชิงเขา เทศบาลสี่จะอยู่ตรงโรงพยาบาลสระบุรีคือกระจัดกระจายไปหมดเลยทุกคน น่ารักมาก จะงงไงฮะ <laughs> นี่ฮะถนนสุดบรรทัดที่เราเดินไปเมื่อกี้นู้นยาวไปนู่นเลยทุกคน อันนี้มิตรภาพโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ จะอยู่ใกล้กับ Queen Place ซึ่งถ้าเกิดใครเข้าไปแถวสถานีรถไฟอ่ะที่ร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวไก่ไข่หวานเออก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่หวานอ่ะตรงนั้นก็จะมี Queen Park เขามีพื้นที่นะฮะ ในการให้บริการจอดรถด้วยนะทุกคน นี่ทางเข้าวัดสุวรรณคีรีนะฮะทุกคนซอยเทศบาลหกฮะแล้วเรากลับโรงแรมก่อนแล้วกันนะฮะ